สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักทุกท่านครับ มาดูของแปลกประหลาดครับคุณผู้ชม อันนี้สระบ่อสระนี่ก็กิ๋นเนื้อตี้ประมาณ 1 ไร่นะคุณผู้ชม บ่อน้ำนี่นะครับ อันนี้อยู่บนดอยนะครับคุณผู้ชม น้ำตลอดปี๋แล้วครับ ดูครับ ดูความสวยงามครับ บ่แห้งแล้วครับ โอ้โห คุณผู้ชม แล้วผมจะมาปาท่านผู้ชมไปผ่อตั๊ดตี้ว่า ติดกั๋นนี่ครับ ประมาณสัก 20 เมตรได้ครับ มาผ่อครับ 20 เมตรขุดแล้วเป๋นตี้ลุ่มครับ แต่ว่าได้น้ำบ่หลายครับคุณผู้ชม ผ่อครับ ได้น้ำบ่หลายครับ เดี๋ยวผมขอเดินไปครับ ห่างกั๋นประมาณสัก 20 เมตรนะครับ นี่คือถนนคั่นไว้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมก็อยู่ในเมืองนะครับ เราเดินไปสักครู่ครับ ไปผ่อบ่อน้ำตี้ขุดไว้ แต่ว่าอยู่ตี้ลุ่มนะครับ แต่ว่าได้น้ำบ่หลายครับ เป๋นเรื่องตี้แปลกประหลาดครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ครับ บ่อน้ำตรงนี้ครับ นี่ อยู่ตี้ลุ่มนะครับ <laughs> ไอ้ห่างกั๋นประมาณ ข้างกั๋นประมาณอันถนนคั่นไว้นะคุณผู้ชมนี่ครับ นี่บ่อน้ำตรงนี้ครับ โอ้โห ตอนนี้บ่อนี่บ่อเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนกั๋น เป๋นเพื่อนกั๋นเองครับ ขุดแล้วน้ำบ่ค่อยมีครับ นั่น ฤดูแล้งเนี่ยน้ำแห้งแล้วครับ เราไปผ่อด้านนี้ครับคุณผู้ชม ตี้อยู่ในป่าเนี่ยครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปผ่อตะกี้นะครับ ไปผ่อครั้งแรก โอ้โห น้ำอลังการแล้วครับ มีดอกบัวด้วยครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ อู้ความแปลกประหลาดหื้อฟังครับ